อุ๊ยอุ๊ยคันอีกแล้ว พักนี้คันบ่อยจัง ถูตรงต้นไม้นี่แหละ สะใจดี <laughs> ค่อยหายคันหน่อย <laughs> เจ้าช้างเอาสีข้างถูกับต้นไม้ โดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน ทันใดนั้น เจ้านกก็บินออกมาจากต้นไม้ ฟ้าถล่ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่นสะเทือนไปหมดแล้ว เจ้าช้างนี่เอง เอาอีกแล้วนะ ทำไมเจ้าไม่ไปถูตรงต้นไม้ที่ไม่มีสัตว์พักอาศัยล่ะ ถูแรงอย่างนี้ รังข้าพังหมด เอ้า คันที่ไหนก็ต้องเกาที่นั่น กว่าจะวิ่งไปเกาที่ต้นอื่นน่ะมิทรมานแย่หรอ มิสนใจ ข้าจะถูที่ต้นไม้ต้นนี้แหละ เจ้าเดือดร้อนนักก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นซะ ส่วนเจ้าลิงก็ถือว่าตนมีความคล่องแคล่วว่องไว ปีนป่ายต้นไม้เก่ง จนช้างไล่จับไม่ทัน ชอบเล่นซุกซนแกล้งช้าง ด้วยการขว้างปาด้วยกิ่งไม้บ้าง ผลไม้บ้าง อย่างสนุกสนานทุกวัน เจี๊ยบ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 อุ๊ย นั่นเจ้าช้าง เฮ้เฮ้เฮ้เสร็จแน่แน่ มามะ มาให้ข้าแกล้งซะดีๆ นี่แน่ นี่แน่ ยังไม่พอตามมาอีกลูก อะไรหล่นใส่หัวเนี่ย เฮ้ย เจ้าลิงนี่เอง หยุดแกล้งสักที ถ้าให้ข้าโมโห เดี๋ยวก็จะหนาว อุ้ยหนาวหนาวจัง <laughs> เจี๊ยกเจี๊ยก ถ้าเจ้าแน่จริงก็จับข้าให้ทันก่อนเถอะ <laughs> แต่เอ๊ะ ข้าว่ากิ่งไม้มันคงโดนเบาไปสำหรับเจ้า เอาอันนี้เลยดีกว่า รังมดแดง <laughs> ของชอบของเจ้าไม่ใช่เหรอ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เฮ้ย รังมดแดง โอ้โหยแสบแสบ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เป็นไง <laughs> ทั้งแสบทั้งคัน วิ่งห่างจุกตูดไปเลย <laughs> ส่วนนกแม้จะเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กที่สุดแต่ถือดีว่าบินได้ก็ชอบบินแล้วถ่ายรดหัวลิงอยู่บ่อยครั้ง ปล่อยอาวุธ <laughs> โดนหัวเจ้าลิงพอดีเป๊ะ เจ้านกบ้ามือรดหัวข้าอีกแล้ว ไงล่ะจ๊ะหอมหวานไหมสมน้ำหน้าชอบมาเขี่ยรังข้าดีนัก ฝากไว้ก่อนเถอะอย่าให้ข้าบินได้บ้างกันแล้วกันเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ในบางครั้งนกก็แกล้งถ่ายรดหัวช้างบ้างเหมือนกัน บางครั้งก็แอบบินไปจิกหลังช้างบ้างเจ้าช้างก็ทำอะไรไม่ได้คอยแต่เอางวงโยนกิ่งไม้ไล่นกไม่เป็นอันปกติสุข ว่ายังไงเจ้าช้างโดนจิกพิฆาตเข้าเป็นไงล่ะน้ำตาไหลเลยละสิ <laughs> โอ๊ยรำคาญเจ้าเลิกก่อกวนสักทีได้ไหม อ้าวก็ทีเจ้ายังรังควานข้าได้ข้าก็รังควานเจ้ากลับไปได้เหมือนกันชอบคันนักไม่ใช่หรอข้าจิกเอาให้หายคันเลยเอาไหมล่ะ <laughs> เจ้าลิงเริ่มเบื่อกับความวุ่นวายที่ต้องทะเลาะกับช้างและนกทุกวัน และนกก็ร้องเสียงดังตลอดเวลา เฮ้ย เจ้านกบ้าจะร้องเสียงดังทำไมเนี่ยข้ากำลังนอนหลับฝันหวานอยู่เลย โอ๊ยรำคาญเมื่อไหร่ป่าจะสงบสุขสักที <laughs> สะใจตื่นกันหมด เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกให้ตายเถอะอยู่แบบนี้ไม่มีความสุขเลยสุขภาพจิตแย่เซ็งเซ็งเจี๊ยกเจี๊ยก นานวันเข้าสัตว์ทั้งสามก็เริ่มรู้สึกเบื่อและอยากอยู่กันอย่างสงบ เจี๊ยกเจี๊ยกไฮ่ เบื่อข้าว่าพวกเราหยุดทะเลาะกันเถอะ เซ็งใช่ไหมข้าก็เซ็งเหมือนกันอยู่อย่างสงบก็ดีพวกเจ้าจงฟังต่อไปเนี้ยข้าจะเป็นผู้นำพวกเจ้าเองเพราะข้าน่ะตัวใหญ่กว่าพวกเจ้าจงเชื่อฟังข้าป่าจะได้สงบสุขสักที เฮ้ยมันจะมากไปแล้วเจ้าช้างข้าอายุมากกว่าเจ้าต้องเรียกพี่ลิงเข้าใจไหมพี่ลิงพี่ลิงพี่ลิงต้องเชื่อฟังพี่เข้าใจไหมน้องช้างเจี๊ยกเจี๊ยก ข้าต่างหากที่แก่กว่าเจ้า ดูต้นไทรนี่สิ ตอนข้าเด็กๆนะ ต้นไทรยังสูงแค่ท้องข้าเองน่ะ เวลาข้าเดินผ่านมา มันยังถูถูที่ท้องข้าอยู่เลย จักกะจีจะตาย ข้าต้องเกิดมาเจอต้นไทรนี่ก่อนเจ้าแน่ๆ ผิดซะแล้ว ข้าเห็นก่อนเจ้าอีก ข้าเห็นมันมาตั้งแต่ต้นยังเล็กๆ เตี้ยกว่าท้องเจ้าด้วยซ้ำ ตอนข้าเป็นเด็กอะนะ ข้ายังเด็ดกินยอดไทรกินได้สบายสบาย ต้นไทรสูงไม่ถึงศอก ข้าเกิดก่อนเจ้าแน่ๆ เจี๊ยกเจี๊ยก เมื่อทราบว่าลิงเกิดก่อนช้าง เพราะรู้จักต้นไทรก่อน ก็เหลือเพียงอายุของนกเท่านั้นที่ยังเป็นปริศนา เมื่อข้ายังเด็กนะ ตรงนี้ยังไม่มีต้นไทรหรอก มีแต่ในป่าใหญ่โน่น ข้านี่แหละที่ไปกินลูกไทรที่นั่น แล้วก็มาถ่ายเอาไว้แถวนี้ ต้นไทรมันก็งอกออกมาจากอึที่ข้าถ่ายไว้นี่แหละ ข้าเป็นพี่พวกเจ้าแน่ๆ เรียกข้าว่าพี่ใหญ่สิ น้องรอง น้องเล็ก โห เจ้านก อายุมากกว่าจริงๆด้วย งั้นเจ้าก็เป็นพี่ใหญ่ ส่วนข้าก็เป็นพี่รองนะ น้องช้าง เจี๊ยกเจี๊ยก ได้เลยพี่ใหญ่พี่รอง แล้วสัตว์ทั้งสามก็หัวเราะกัน เมื่อรู้ลำดับอาวุโส ทั้งสามก็เลิกกลั่นแกล้งรังแกกัน หันมาสามัคคีแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหนื่อยไหมพี่ใหญ่พี่รอง มานั่งบนหลังข้าสิ เดี๋ยวข้าจะพาไปหาผลไม้อร่อยอร่อยกิน เจี๊ยกเจี๊ยก ดีเลยน้องช้าง พี่ปวดแขนอยู่พอดี เจ้าเดินไปทางซ้ายมือนะ เมื่อวันก่อนนะข้าเห็นกล้วยหวีกำลังงามๆเลย เจ้าต้องชอบแน่ๆ ดีๆ พี่จะได้ไปหาหนอนแถวโน้นกินด้วย แถวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ไปเลยน้องช้าง สัตว์ทั้งสามตัวใช้ชีวิตอย่างผาสุก
เมื่อตรัสตติรชาดกจบแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงให้โอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้สัตว์เดรัจฉานยังเคารพให้เกียรติกันและกัน เธอทั้งหลายมาบวชในพระธรรมวินัยที่เรากล่าวไว้ดีแล้ว เพราะเหตุใดจึงไม่เคารพกันยำเกรงกัน สัตว์ทั้งสามเมื่อรู้ลำดับอาวุโสก็ให้เกียรติมีความเคารพซึ่งกันและกัน บัดนั้นทรงห้ามภิกษุผู้มีพรรษาน้อย กีดกันเสนาสนะอันใช้พักอาศัย ต่อพระภิกษุผู้มีพรรษามากกว่าตน ภิกษุใดละเมิดต้องอาบัติทุกกฎ แล้วตรัสคาถาว่า เย วุฒมปจายันติ นราธัมมัสสะโกวิทา ทิฏเถธัมเมจะปาสังสา สัมปราโยจะสุขติ ผู้ฉลาดในธรรม มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ บูชาต่อผู้เจริญนั้น ย่อมได้รับความสุขในชาตินี้ และมีสุคติเป็นที่ไปเบื้องหน้า ต่อมาในสมัยพุทธกาล ช้างได้กำเนิดเป็นพระโมคคัลลานะ ลิงได้กำเนิดเป็นพระสารีบุตร นกเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า